สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับกลับมาติดตามผลการแข่งขันเมื่อวานครับมี2คู่นะครับเป็นเกมกลางสัปดาห์ครับก็เป็นการวัดกันเลยครับฟอร์มของทางบุรีรัมย์และก็ BG ปทุมนะครับผมชี้แจงคลิปล่าสุดเลยนะครับมีบางข้อความไม่เข้าใจเรื่องการสื่อสารของผมที่ผมบอกเรื่องของสไตล์ฟุตบอลของมาซาฮาดะอิชิอินะครับผมกล้ายืนยันนะครับว่า วิธีการเล่นของมาซาฮาดะอิชิอิเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการและทีมต้องการแต่เมื่อผลการแข่งขันมาได้ก็ไปต่อและผมก็ไม่ได้กดดันสโมสรทั้งสิ้นเพราะผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องครับและผมก็ไม่ได้คิดจะไปเทียบกับใครทั้งสิ้นฉะนั้นบางคนที่มาคอมเมนต์นะครับมาบอกว่าผมไปรู้เยอะอะไรเงี้ยผมก็รู้ของผมแค่นี้แหละครับแล้วผมก็พูดไปและสิ่งสำคัญก็คือบางคนที่ดูแค่หัวคลิปโดยที่ยังไม่ดูรายละเอียดนะครับถ้าดูจะเห็นชัดเจนว่าผมมีการพูดถึงสถานการณ์ไหนบ้างว่าเดี๋ยวบอลอิชิจะกลับมาสวยจากสถานการณ์คือเมื่อเขานำคู่แข่งขาดมากยิ่งขึ้นฉะนั้นบางคนที่โพสต์หรือว่าคอมเมนต์ข้อความแบบนี้เนี่ยนะครับผมว่านี้ก็ไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จะชี้แจงไงละผมก็ได้อ่านก็ได้ถอนหายใจดังๆฉะนั้นวันนี้ครับมาติดตามกันหน่อยนะครับกับผลการแข่งขันทั้ง2ทีมซึ่งบอลของบุรีรัมย์นะครับการได้ประตูยังเป็นลักษณะเดิมๆแต่คุณภาพถือว่ายอดเยี่ยมแต่มันจะไปได้ดีกว่านี้นะครับเมื่อเขาคลายความกดดันฉะนั้นเดี๋ยว2คู่นี้นะครับเทียบฟอร์มของ BG เกิดอะไรขึ้นที่ยิ่งแก้ยิ่งพันนะพร้อมแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้งแล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับเอาละครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูผลการแข่งขันนะครับเอาคู่ของบุรีรัมย์ก่อนครับ เจ้าบ้านครับปราสาทสายฟ้าเล่น 4-2-3-1 นะครับประตูเป็นนพพลละครพลคู่เซนเตอร์เรบินซูลาก้ากับพรรษาเฮบิบูลแบ็คขวานนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนโดมครับซ้ายเป็นศศลักษณ์ไหประโคนคู่กลางธีรทรบุญมาทันกับโกรันคาซิสส่วนตัวรุกนะครับได้สุประชัยใจเด็ดพ้นโทษแบนกลับมาประจำการแล้วนะครับปีกขวาสุพนัทเหมือนตาซ้ายเป็นโจนาธานโบลิงกิและก็ศูนย์หน้าเป็นลอสนาดุมบูยาครับฝั่งเชียงรายยูไนเต็ดทีมเยือนมา 4-4-2 แต่ว่านี่คือ line up หลอกนะครับเพราะว่าเขาเล่นหลัง3หมดแล้วเดี๋ยวผมอธิบายเป็นหลัง3ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับประตูสรานนท์อนุอินนะครับ3กองหลังเนี่ยมีสราวุธอินแป้นเดียโก้หลุยแลนดิสและก็วิกเตอร์กาโดโซวิงแบ็คขวาเป็นมนตรีพรมสวัสดิ์ซ้ายครับสนุกการถิ่นจอมมิดฟิลด์คู่กลางชินภัทรลีออกับศิวกรเปียตระกูลและก็สารประสานในแดนหน้านะครับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ฟิลิเป้อโมริมและคิมจีมินครับมาติดตามไฮไลท์ของคู่นี้นะครับทุกประตูที่บุรีรัมย์ทำได้เดี๋ยวมาคอมเมนต์กันและยิงขาดเพราะอะไรเชียงรายผิดพลาดตรงไหนและบอลของบุรีรัมย์ประสิทธิภาพจากการครอสบอลด้านข้างความแม่นยำมันอยู่ตรงไหนจุดตกของบอลที่น่าสนใจในเกมนี้แก้มายังไงแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับ
ให้พรรษาครับไปถึงนฤบดินทร์ ยังตามไปเก็บได้ครับนฤบดินทร์ และให้มาที่สุวนัทพลิกได้เอาละครับสุวนัทจ่ายต่อมาสุภชัยชิงคืนสุวนัทดองดิดด้วยขวาบอลตกพื้นแล้วก็โอ้โห เชเสาเข้าไปเลย1-0ครับบุรีรัมย์ออกนำแล้วครับนาทีที่26จากสุวนัทเหมือนตา ปั๊มแย่งมาได้ครับเอาละครับโบริกิให้ต่อมาถึงสุภชัยได้พลิกแล้วทางขวามีดุมบูย่าบอลไปถึงลอสนาดุมบูย่าครับ มองในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาติดยังได้อยู่แล้วดีดออกมาเสาไกลแล้วได้โคบอลตกลงพื้นซ้ำอีกทีของดุมบูย่าติดเซฟสรานนท์อีกทีหนึ่งของสุชัยคราวนี้ไม่เหลือครับ2-0ครับสุชัยใจเด็ดดาวซัลโวของลีก ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับโอ้โหหัวตรงนี้ของสราวุธแป้นผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับบอลได้เปรียบของบุรีรัมย์ นฤบดินทร์ยกมาแล้วได้โถมเข้ามามีล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับโอ้โห
แต่ว่า
ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าเพราะว่าเห็นเป็นบอลได้เปรียบของบุรีรัมย์ครับ แล้วดูตรงนี้ครับที่มนตรีพรหมสวัสดิ์ตามประกบโจนาธานโบลิงกิ
มุมนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เปิดมาแล้ว มนตรี มีกระแทกเหมือนกันนะครับแต่ว่า นาวาเซียวครับว่าจะเป็นจุดโทษได้เหมือนกันครับ
ให้ครับให้จุดโทษกับทางบุรีรัมย์ครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์หลังจากที่ไปดูจอที่ข้างสนามครับสัญญาณมาแล้วครับโบลันเขาสิทธิ์วิ่งมาแปลูกนี้เอาเซฟได้แล้วซ้ำของดุมบูย่าเรียบร้อยครับ 3-0 อยู่ดีครับ โอ้โห
และดูเหมือนเชียงรายจะเข้าก่อนนิดนึงด้วยครับแต่ว่าดูแล้วน่าจะเข้าก่อนทั้งคู่ครับทั้งลันดิสแล้วก็ดูบูย่านะครับ แบบนี้ตามกติกาก็ต้องยิงใหม่ครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้ววิ่งมาซัดตรงนี้ไปมุมเดิมของเขาสิทธิ์ครับแต่ว่าสรานนท์คราวนี้เปลี่ยนใจครับไปอีกทางหนึ่งก็เลยทำให้พุ่งผิดทางนะครับ เปิดมาเสาแรกเฟลิเป้โมงแล้วซ้ำอีกเอาแล้วครับได้มาครับเชียงรายแล้วก็เป็นวิกเตอร์กาโดโซครับโอ้โหดาวซัลโวของทีมครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาครับไล่มา1-3ครับตัวใกล้ๆไม่มีมาเชื่อมก็ต้องใช้บอลยาวเอาแล้วครับคิมจีมินจับบอลแล้วได้ดีลูกนี้โอ้โห super save เลยครับ นพพลเปิดยาวขึ้นมา ดุมบูย่าโอ้โหไม่มีธงจากผู้ช่วยด้วยครับพักอกเอาบอลลงแล้วพามาเองมีสุพนัทวิ่งไปแต่ว่าดุมบูย่าเลือกคอร์สไปเสาไกลแล้วได้มงเรียบร้อยเลยครับ4-1ครับนาทีสุดท้ายครับ
ครึ่งหลังทดเวลาบาดเจ็บ4นาทีครับแล้วดูจังหวะโอ้โหล้ำหน้าพอสมควรครับ
ครับ ก็พฤศจิกายนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่ฟุตบอลลีกจะมีการหยุดพักให้กับทีมชาติไทยไปเล่นชิงแชมป์อาเซียน พักอกแล้วให้นฤบดินทร์เล่นต่อมาถึงสุพนัท นฤบดินทร์วิ่งตีคู่ไปถึงสุดเส้นหลังแล้วได้เปิดยัดมาพุ่งโมงเรียบร้อยครับโอ้โห สุดท้ายก็ได้ครับประตูที่4ของบุรีรัมย์ครับ4-1ครับ แล้วก็ไม่โดนบอลครับรัตนากรผู้ตัดสินครับคุณต่อพงษ์สมสิงห์เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ
สรุปภาพรวมกันหน่อยนะครับก็10ตัวเดิมจากเกมก่อนครับบุรีรัมย์ก็เป็นชุดใหญ่นะตอนนี้เลยนะครับที่โค้ชมาสะเนี่ยเริ่มจะเห็นความลงตัวของการเดินทางของบอลที่อาจจะไม่ต้องใช้เวลามากแต่แน่นอนนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวคอยดูครับถ้าแต้มมันเริ่มห่างแล้วมีช่องว่างให้เล่นมากยิ่งขึ้นบุรีรัมย์นะครับจะกลับมาทำฟุตบอลในอีกรูปแบบนึงแน่นอนแล้วก็จุดสำคัญนะครับที่น่าสนใจก็คือช่วงแรกครับของเกมเมื่อวานที่ผ่านมาบุรีรัมย์รอจังหวะและก็ประคองไปก่อนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยคงจะมาจากการต้องเล่นต่อเนื่องในกลางสัปดาห์พวกเขาก็เก็บเรี่ยวแรงไว้ด้วยนะถึงแม้จะเล่นในบ้านแต่ไม่ได้โหมบุกแต่อย่างใดแล้วก็ไม่เล่นแบบออกแรงเยอะตั้งแต่ช่วงต้นแต่พอเห็นเกมของเชียงรายชัดเจนว่ามายังไงบุรีรัมย์เริ่มกลับมาครองบอลแล้วครับและก็เข้าทำแบบไม่ต้องเยอะแต่ใช้คุณภาพตามเคยซึ่งแน่นอนพอออกนำก่อนคราวนี้เกมเข้าทางทุกอย่างเปิดกว้างเลยครับครองบอลหาจังหวะไปเรื่อยๆฝั่งเชียงรายครับพอตามลูกเดียวพวกเขาต้องการประตูคืนแน่นอนครับมันยังตามทันถ้าเกิดตีเสมอเป็น 1-1 อาจจะกลับเข้าสู่เกมได้มันมีพื้นที่เปิดครับบุรีรัมย์ก็เล่นแบบไม่เร่งจังหวะแล้วรอเชียงรายพลาดและก็ไม่ดันแผงหลังสูงตามนะครับพอเสียบอลเนี่ยก็ลงมารับแดนกลางพร้อมกันทุกคนทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็มาได้ประตูเพิ่มเรื่อยๆตามจังหวะของเกมซึ่งต้องยอมรับว่านัดนี้เกมรุกเข้าฝักจริงๆและจุดตกของบอลน่าสนใจนะครับเป็นการเปิดบอลลักษณะสุดเส้นแต่เปิดในสไตล์ที่เป็น cut back แล้ว cross บอลจากด้านข้างซึ่งเป็นจุดที่เชียงรายแก้ไม่ตกนะครับหลายครั้งเนี่ยลูกพุ่งมงประสิทธิภาพน่ากลัวมากครองบอลสูสีกันนะครับบุรีรัมย์ 52% มันชัดเจนว่าเชียงรายก็มีช่วงเวลาของการครองเกมได้แต่บุรีรัมย์เวลาเห็นเชียงรายครองเกมพวกเขาจะจ้องครับว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่เชียงรายจะพลาดแล้วก็โจมตี 17 ครั้งของการยิงตรงกรอบไป 9 ครั้งประสิทธิภาพถือว่าสูงมากนะครับและเป็น 9 ครั้งที่ได้ยิงแบบเน้นๆด้วยนะครับได้ประตูมาขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทั้งฝั่งของทีมเยือนเชียงรายครับเปลี่ยน 2 ตำแหน่งจากเกมก่อนซึ่งใช้โควต้านะครับก็คือเดียโก้หลุยแลนดิสเนี่ยลงมาเล่นร่วมกับวิเตอร์กาโดโซคือกะจะขันเกมรับให้แน่นเลยและก็ตรงกลางนะครับขันเกมรับอีกชั้นหนึ่งส่งชินภัทรลีออกไปแทนที่ของอติคุณมีท้วมนะครับก็ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าอติคุณเองเนี่ยเจ็บไปก่อนด้วยนะครับแต่เกมรับของทางชินภัทรเนี่ยสามารถสลับลงไปช่วยในการเล่นเป็นกองหลังได้ด้วยแต่ช่วงหลังเนี่ยนะครับยืนพื้นแบบนี้อยู่แล้วก็เป็น 3-4-3 ช่วงแรกนะครับได้โอกาสครองเกมวิธีการเล่นยังเหมือนเดิมครับมีบอลฉาบฉวยในเกมรุกพอสมควรแต่พอบุรีรัมย์จับจังหวะและชิงขึ้นนำได้โอ้โหเชียงรายตื้อไปเลยครับซึ่งคุณภาพเกมรุกของเชียงราย drop เยอะนะครับในฤดูกาลนี้ถ้าพวกเขาไม่นำก่อนเป็นฝ่ายตามหลังจะเห็นแผลแบบนี้ประจำหน้าเป้าครับใช้ฟิลิปเป้ส่วนใหญ่ต้อง drop ลงมาเล่นบอลหน้าลายกองหลังก็จะโดนรุมกินโต๊ะ 3-4 คนตลอดจนไม่ได้เข้าไปในพื้นที่อันตรายพอทำเกมรุกไม่ได้นะครับหลังบ้านก็ต้องรับเพื่อรอโดนซึ่งแน่นอนครับโอกาสยิง 14 ครั้งไม่ได้แย่กว่าบุรีรัมย์นะครับตรงกรอบ 5 ครั้งแต่ว่าสุดท้ายพื้นที่ในการยิงมันอาจจะยังไม่ได้อันตรายพอจบเกมครับปราสาทสายฟ้ามีเพิ่มเป็น 33 คะแนนจาก 13 นัด นำหน้าแบงคอกที่ยังไม่เตะเป็น7คะแนนส่วนทางเชียงรายอยู่อันดับ6นะครับก็ตอนนี้มี20แต้มชัยชนะในเกมนี้ทำให้แชมป์ซอกกราวยังคงไร้พ่ายในซีซั่นนี้ต่อไปและหากนับต่อเนื่องบุรีรัมย์จะทำประตูติดต่อกันในศึกไทยลีกมาแล้ว16เกมเทียบเท่ากับตัวเลขที่พวกเขาเนี่ยเคยทำได้ในช่วงฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เลยนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องของดิโอโก้ หลุยส์ซานโตนะครับลองดูภาพนี้หน่อยภาพที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ยนะครับได้ขึ้นภาพเป็นภาพไดคัตตกแต่งใช้กราฟิกนะครับว่าเขาได้ยืนกอดคอกับดิโอโก้ หลุยส์ซานโตเหมือนกับเปิดตัวดิโอโก้แทนสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและบอกว่าเดี๋ยวเจอกันแน่เสาร์นี้ดิโอโก้มาแน่สุดท้ายไปเช็คมาแล้วเรื่องจริงครับดิโอโก้จะกลับไปเล่นให้กับบุรีรัมย์จริงๆนะครับฟังข่าวนี้ดีในวันเสาร์นี้คุณได้เห็นแน่ๆครับลงสนามทันทีไม่ต้องลงทะเบียนในไทยลีกนะครับเพราะว่าดิโอโก้จะไปเล่นเกมเจลีกเอเชียชาเลนจ์เจอกับคอนซาเรซัปโปโรครับโอ้นี่ก็เป็นแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมสำหรับบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าเจ้าตัวจะบินกลับบราซิลแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนี่คือตำนานของบุรีรัมย์อีกหนึ่งคนนะครับดิโอโก้ หลุยส์ซานโตและคือตำนานของไทยลีกการจะเดินทางกลับโดยที่บุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหไม่ได้จัดแมตช์อำลาให้มันก็เกินไปบุรีรัมย์ก็เลยอาศัยจังหวะตรงนี้ครับถือว่าเป็นการอำลาสนามอย่างเป็นทางการให้กับดิโอโก้สำหรับการเลิกเล่นให้กับบุรีรัมย์อย่างเป็นทางการซะเลยและก็เชื่อว่าการกลับบราซิลในครั้งนี้นะครับตามเงื่อนไขของสัญญากับ BG ปทุมดิโอโก้ยังไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมในไทยได้จนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ครับเพราะว่ามันมีการลงรายละเอียดในสัญญาหลังจากยกเลิกกันนะครับเพราะว่าดิโอโก้ยังเหลือสัญญากับ BG ประมาณ8เดือนถ้า BG ยกเลิกสัญญาจ่ายเงินเดือนเต็มทุกบาททุกสตางค์นั่นหมายความว่าดิโอโก้ต้องให้เกียรติกับ BG นะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยจะยังไม่ย้ายมาร่วมทีมไหนเลยจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้นะครับฉะนั้นถ้าดิโอโก้จะกลับมาเล่นไทยลีกคือกลับมาในฤดูกาลหน้าโน้นซึ่งอายุก็จะปาเข้าไป35ปีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นอีกครั้งไหมสำหรับดิโอโก้ หลุยส์ซานโตกับฟุตบอลไทยลีกบุรีรัมย์ก็เลยคิดว่านี่แหละครับจะเป็นเกมที่สวยที่สุดที่ดิโอโก้จะได้ลงโชว์ฝีเท้าต่อหน้าแฟนฟุตบอลของปราสาทสายฟ้านี่คือเรื่องจริงที่นำมาฝากกันนะครับอย่างที่โกอุ้มมีการโพสต์ไว้ ย้ายครับแต่ย้ายไปเล่นแค่เกมเดียวแล้วก็กลับไปที่บราซิลนะครับหวังว่าแฟนๆของดิโอโก้จะ happy กับข่าวนี้แล้วก็ไปร่วมให้กำลังใจกับดาวยิงสูงสุดของไทยลีกอีกหนึ่งคนที่ผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเอาละครับไปดูฟอร์มอดีตต้นสังกัดของทางดิโอโก้ดีกว่า BG ปทุมเกิดอะไรขึ้นที่ผมบอกว่ายิ่งแก้ยิ่งพันนะครับเกมนี้ครับทางฝั่งของ BG มองแล้วไม่ได้เจองานยากนะครับพบกับสุโขทัยซึ่ง11ตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านมา 3-5-2 นะครับประตูกิติพงษ์ภูแถวเชือก3กองหลังกาซิโอใช้จักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็ชาตรีฉิมทะเลวิงแบ็กซ้ายอภิสิทธิ์สุรดาขวาเป็นสันติภาพจันงอมกองกลางตัวรับครับสารัชอยู่เย็นข้างบนเป็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกับณัฐพลวรสุดแล้วก็คู่ศูนย์หน้าอิกซันฟันดี้กับธีรศิลป์แดงดาส่วนฝั่งค้างคาวไฟนะครับทีมเยือนมา 4-4-2 ประตูกิติพันธ์แสนสุขคู่เซนเตอร์สลิงคานพรหมสุภะกับเลซิโอขวาเป็นเอกสิทธิ์ฉาบุตรซ้ายปิยราชลาจังรีดแล้วก็มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเรียวเฮอาราอิกับณัฐวุฒิเจริญบุตรปีกขวาสมคิดชำนาญศิลป์ซ้ายเป็นจักริดเวชพิรมและก็ศูนย์หน้าอนุชิตเงินบุคคลกับชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลนะครับไปติดตามคู่นี้นะครับมีไฮไลท์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่เจ้าบ้านแพ้ในเกมนี้เดี๋ยวกลับมาคุยครับ
ณัฐวุฒิเจริญบุตรได้จังหวะตักข้ามแนวรับมาครับจากกฤษเวชพิรมมาคนเดียวจากกฤษเข้าเขตโทษแล้วสับลูกนี้โอ้โหเสาแรกทุบทิ้งออกไปครับ ปิยราชครับเปิดมาได้โบกเต็มๆเลยแต่ว่าเข้ามือครับกิติพงศ์ สุโขทัย แก้เพรสซิ่งทะลุขึ้นมาแล้วครับจากกฤษเวชพิรมมาอีกแล้วครับหลุดเข้ามาล็อกรอเพื่อนแล้วแทงมาจังหวะนี้ได้ยิงด้วยครับแต่ว่าโอ้โห ไม่เข้าครับแฟนบอลเริ่มเข้ามาในสนามเยอะมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ พิธีวัฒน์ครับเปิดเตะมุมมาเสาสองได้มงด้วยแล้วโอ้โห สปริงตัวปัดออกมา บอลยังไม่ออกด้วยครับกลับมาที่พิธีวัฒน์ได้เปิดมาใหม่ลูกนี้ยังชกออกมาได้ครับผู้ตัดสินเป่าฟาวล์แล้วครับไปชาร์จผู้รักษาประตู จังหวะ2เป็นบีจีแทงมาลูกนี้คอนราโดดวลกับสลิงคานแล้วฉลับลูกนี้แล้วยิงแป๊กแล้วยังไงแต่ไม่ได้ครับโอ้โหคลุกคลิกอยู่ตรงนั้นเคลียร์ทิ้งออกมา
แต่ล้ำหน้าไปแล้วเข้าก็ไม่ได้ครับจังหวะนี้
สุโขทัยครับต่อบอลกันจังหวะนี้ ข้างหน้าขยับเอาครับแทงตามช่องทะลุขึ้นมาแล้วสุโขทัยยิงลูกนี้มีเสาสองชาร์จแล้วเรียบร้อยเลยครับเข้าประตูไปครับ โอ้ยเรียบร้อยหรือเปล่าครับ ไม่มีสัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ อนุชิตเงินบุคคลครับยิงเข้าไปแล้ว ลุยกันต่อเลยครับบีจีชาตรีออกมาด้านข้างสันติภาพ ได้ครอสมาจังหวะนี้เอาบอลเลยไปหมดแล้วสกัดแล้วเข้าประตูตัวเองไปครับโอ้โหเอกสิทธิ์ฉาบุตร โอ้รวดเร็วจริงๆครับ2 นาทีเท่านั้นครับบีจีตีเสมอได้ ประตูตีเสมอของบีจีจะได้หรือเปล่า
ดูครับ โอ้โหอยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วแหละครับแบบนี้ จังหวะก่อนที่จะนำไปสู่ประตูนะครับ ช็อตก่อนหน้านั้นครับ
ไปโดนแขนชาตรีครับเดี๋ยวต้องดูว่าจังหวะต่อเนื่องด้วยครับ อย่างนี้
นะครับ
ผู้สินดูแล้ว
ไม่ให้ครับ
เป็นจังหวะแฮนด์บอลก่อนครับ เปิดมาลูกนี้ชกออกมาได้หน้าเขตโทษ สารัตได้ยิงติดบล็อก แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปครับ
ภาพรวมในเกมนี้นะครับ The Rabbit BG ครับก็ใช้ชุดเดิม 10 ตำแหน่งจากเกมก่อนที่ไปชนะนครราชสีมามา 4-0 นะครับก็เปลี่ยนเพียงแค่พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลก็พ้นโทษแบนกลับมายืนแดนกลางร่วมกับสารัชอยู่เย็นและก็ณัฐพลวรสุดก็ลงต่อเนื่องนะครับส่วนศูนย์หน้าก็อย่างที่เห็นกันแหละครับก็ใช้ธีรศิลป์กับอิกซานยืนไปเลยเกมของ BG พยายามจะยึด pattern เดิมจากเกมก่อนแต่ว่าเล่นในบ้านจำเป็นต้องบุกเต็มตัวเพราะคู่แข่งมารับต่ำครับทำให้บอลเกมรุกมันดูไร้มิติไปเลยครับคือบอลเนี่ยพอขึ้นไปทั้งแผงก็เน้นเปิดจากด้านข้างที่คุณภาพยังไม่ได้และก็จังหวะที่ช่วงชิงกันไปมาเนี่ยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนบอลเป็น transition เนี่ยก็จะเน้นบอลเร็วไปให้อิกซานหรือว่าธีรศิลป์เก็บบอลและใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ไม่ผ่านแผงหลังของสุโขทัยเลยครับคืออ่านเทปมาดีมากครับแล้วก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยบอลข้างบนของ BG จะไปจบที่อิกซานกับธีรศิลป์อยู่แล้วก็ไปยืนรอซะเลยครับและที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับของ BG คือวิธีการเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับยังไว้ใจไม่ได้เลยครับถ้าวันไหนตัวรุกไม่ได้องค์ลงนะครับแบบไม่ได้ผีเข้าเนี่ยเหมือนเกมก่อนก็ไม่มีวิธีการเข้าทำที่ดูจะเจาะคู่แข่งโดยเฉพาะเวลาที่เขาถอยไปรับครับครองบอล 64% แต่ยิงได้แค่ 9 ครั้งตรงกรอบไป 3 ถือว่าน้อยมากสำหรับ BG และพยายามจะเปิดบอลถึง 38 ครั้งแต่เข้าเป้าแค่ 6 ครั้งเองนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ผมงงมากๆเลยนะครับกองหน้าของสุโขทัยเนี่ยพอเล่นจริงๆเนี่ยจะทิ้งหน้าไว้ตัวเดียวครับแต่ปัญหาสำคัญของ BG ก็คือเล่นหลัง 3 มีกองกลางตัวรับอีกคนหนึ่งกลายเป็นว่าทิ้งเกมรับไว้ 4 คนเพื่อจัดการกองหน้าของสุโขทัยคนเดียวครับกลายว่าเสียผู้เล่น 4 คนไปจับคนคนเดียวพื้นที่ของสุโขทัยมันก็เลยมีในการที่จะขึ้นเกมตรงกลางนะครับนี่คือจุดที่ผมงงมากแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นว่าบอลของทาง BG ปริมาณผู้เล่นในเกมรุกมันเลยกลายเป็นไม่เพียงพอเพราะว่าไปเสียหลัง3คนก็เยอะพอแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคุณเอาหลังทั้งหมดเนี่ยไปจัดการกับกองหน้าเพียงคนเดียวซึ่งผมเห็นหลายจังหวะเลยนะครับที่ไม่ได้มีการปรับแก้ในการเคลื่อนที่หาตำแหน่งของผู้เล่นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับฟุตบอลของ BG ในเกมนี้ผมจะบอกว่าทรงบอลแบบนี้คือทรงบอลเกมเยือนของ BG ที่ไม่ชนะนะครับ ก็เพิ่งจะชนะโคราชมาเนี่ยคือทรงบอลแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับไอ้ทรงบอลที่เล่นในบ้านเนี่ยมันคือเกมที่เล่นเหมือนเจอโคราชแต่ไอ้ทรงบอลที่เล่นในบ้านเมื่อวานเนี่ยมันคือทรงบอลเกมเยือนครับที่ไม่ชนะก็งงเหมือนกันว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับผลงานของแมตต์สมิธที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือและได้เห็นแล้วนะครับว่าประสบการณ์ของแมตต์สมิธในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนตัวผมมองดูแล้วนะครับหลังจากนี้มีเรื่องให้ต้องแก้ไขกันอีกแน่และกลายเป็นว่ายิ่งแก้ยิ่งพันนะครับตัวผู้เล่นก็ยังไม่พร้อมแต่ว่าคุณปรับระบบไปใช้มันดีได้แค่เกมหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณยังเล่นเหมือนเดิมคู่แข่งสมัยนี้ครับเขาสเกากันเขาเห็นวิธีการเขาลองรับมือดูแล้วพอเขารับมือได้เขาก็มั่นใจพอเขามั่นใจแล้วคุณไม่มีอะไรไปโจมตีเขาในพื้นที่แดนบนวิธีการมันซ้ำๆเดิมๆทุกอย่างมันก็จบแล้วผมบอกเลยนะครับนี่เป็นเกมที่ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดนี่คือเกมที่เล่นได้แย่ที่สุดนะครับก่อนหน้านี้ มีเกมที่เคยแย่กว่านี้แต่ไม่แย่เท่านัดนี้และต้องให้เครดิตกับสุโขทัยด้วยนะครับที่ให้บทเรียนครั้งสำคัญกับเดอะแรบบิทในบ้านซึ่งแน่นอนครับวิธีการเล่นของสุโขทัยอาจจะไม่ได้มีลูกไม้อะไรมากมายแต่วินัยในเกมรับยอดเยี่ยมจริงๆและทีมใหญ่หลายๆทีมไม่ชอบบอลสไตล์นี้และทีมกลางตารางนะครับไปถึงทีมท้ายตารางเดี๋ยวพอจับจังหวะได้บอลแบบนี้จะกลับมาแล้วมันจะเหนื่อยสำหรับทีมที่จะต้องครองบอลในการบุกครับส่วนทางฝั่งของสุโขทัยครับขาดศิลาศรีกำปังกัปตันทีมที่ติดโทษแบนแล้วก็ออสมันโซที่บาดเจ็บก็มีการส่งชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลเนี่ยมาเล่นกองหน้าจำเป็นก็ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้เหมือนกันแล้วก็จักริบเวชพิรมรวมถึงสมคิดชำนาญศิลป์เนี่ยเป็นตัวรุกริมเส้นสรุปแล้วเนี่ยมันยืนเป็น 4-5-1 นะครับก็ค่อนข้างแน่นเลยแหละเมื่อไม่มีออสมันโซในสนามเกมรุกของพวกเขานะครับหัวใจสำคัญหายไปสมาธิของทีมไปอยู่ที่เกมรับครับเล่นเกมรับแบบเน้นวินัยสุดๆครับและทีมกำลังทำได้ดีต่อเนื่องมาหลายเกมแล้วครับส่วนเกมรุกใช้บอลตามจังหวะครับไม่ได้ไม่เสียครับเล่นตามความเข้าใจของผู้เล่นที่อยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ปีก่อนทำให้เวลาเสียบอลตรงกลางยากเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะไม่ค่อยได้หลุดไปยิงแต่พวกเขาก็ไม่เสียให้ BG ง่ายๆในจังหวะที่แบบว่าหลุดแล้วเนี่ยจะโดนโต้แบบที่มีพื้นที่เปิดเยอะเป้าหมายครับพอรับไว้ก่อนแล้วพอรับปุ๊บมีความมั่นใจจากการสกัดแนวรุกของ BG ได้ก็ต้องยกเครดิตให้กับเซนเตอร์ทั้งเลซิโอและก็สลิงคานนะครับทำหน้าที่เด่นมากทั้งการเคลียร์บอลและการดวลกัน1ต่อ1กับแนวรุก BG ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามสถิติมันฟ้องชัดเจนนะครับว่าสุโขทัยตัดบอลถึง20 ครั้งบล็อกลูกยิง4 ครั้งและก็เคลียร์บอลถึง26 ครั้งจบเสมอก็ตามเป้าแล้วนะครับถือว่ายอดเยี่ยมแล้วแต่นี่มาได้ลูกทีเด็ดในช่วงที่แนวรับ BG เนี่ยขาดสมาธิไปทั้งแผงเจอแทงดอกเดียวจบเลยครับนี่คือสิ่งที่เป็นโบนัสอย่างแท้จริงสำหรับทีมเยือนอย่างสุโขทัยจบเกมนี้ครับ BG ปทุมแพ้ในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้และก็ยังหยุดอยู่ที่อันดับ 5 แต่คะแนนไม่ขยับเลยครับ21 แต้มและยังมีสิทธิ์โดนแซงในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วยส่วนสุโขทัยนะครับเผลอแป๊บเดียวโผล่ขึ้นมาอยู่ที่ 8 แล้วนะครับหลังเก็บไป 17 แต้มจาก 13 นัดแม้ว่าช่วงเปิดฤดูกาลจะโดนถล่มยับมาก็ตามส่วนข่าวสุดท้ายครับข่าวนี้นี่โอ้โหยิ่งกว่าสะเก็ดข่าวอีกนะครับเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับคุณแชมป์กรวีนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าปวดหัวและปวดใจกับการเขียนพาดหัวข่าวนะครับคือเขาบอกว่ามีคำถามทำไมหลังจากไทยลีกบอกว่าจะปรับขยับโปรแกรมถึงมีการคัดค้านไม่เห็นด้วยจากหลายสโมสรจังแล้วก็มีแฮชแท็กว่าไม่ได้คุยกับสโมสรก่อนหรือเขาบอกว่าเขาตอบนะครับว่าคุยกันครับแล้วก็มีการเชิญสโมสรมาคุยชี้แจงแต่ก็เข้าใจสโมสรปกติเวลามาประชุมก็จะไม่ได้ส่งผู้มีอำนาจในการตัดสินใจมา อธิบายประชุมชี้แจงเพราะถามว่ามีใครติดใจมีคำถามอะไรไหมทุกคนก็เงียบไม่ได้มีการแสดงความเห็นอะไรแต่พอหลังจากประชุมได้รับข้อมูลได้คิดได้ทบทวนจึงมีเสียงจากผู้บริหารออกมาไม่เห็นด้วยคัดค้านจากหลายสโมสรซึ่งไทยลีกเข้าใจและยินดีรับฟังและจะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันยังพอมีเวลาเพราะว่าเลข2จะแข่งต้นปีเดือนมกราคมคงต้องให้ทุกฝ่ายมาคุยกันและก็มีการพูดถึงแมสเสจนี้ครับสำคัญมากว่าพาดหัว กรวีอ้างมีมติเห็นด้วยทุกทีมปรับคิวไทยลีกแล้วก็คุณแชมป์บอกว่าผมไปพูดตอนไหนหรือว่าให้สโมสรลงมติที่ผมพูดว่ายินดีรับฟังแล้วเดี๋ยวคงมาคุยหารือกันอีกครั้งล่ะนี่เป็นเหตุผลที่ผมเองไม่อยากให้ข่าวบ่อยครั้งที่ลงข่าวชวนให้คนตีกันบางทีก็เพลียนะจริงๆแต่อันนี้ครับมันอลเวงตรงที่ว่าสิ่งที่คุณแชมป์พูดไปเนี่ยนะครับก็มีคนไปทักบอกว่าไอ้ข่าวเนี้ยที่คุณแชมป์บอกเนี่ยมันคือข่าวแจกของสมาคมครับสมาคมเนี่ยเอามาแจกให้กับนักข่าวนักข่าวก็เอาไปลงครับก่อนที่คุณแชมป์เนี่ยจะบอกว่าอ้าวสุดท้ายต้นทางเนี่ยมันไม่ได้มาจากสมาคมนะครับเพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์เหมือนกับคุยกับสื่อช่องหนึ่งซึ่งไม่ใช่สมาคมแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับข่าวที่มันแจกมาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าสมาคมมาจากไหนครับเพราะก็มีการลงไปแจกในกลุ่มของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่เป็นกลุ่มสื่อที่เขาตั้งไว้เนี่ยซึ่งข่าวนี้นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มของ FA Thailand ซึ่งเป็นกลุ่ม ของสมาคมฟุตบอลเนี่ยกลุ่มของ PR สื่อสมาคมเนี่ยเขาเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้สื่อมวลชนหลักๆเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นสมาชิกเนี่ยเกือบ500คนนะครับก็มีข่าวได้จริงๆอยู่ตรงนั้นครับแล้วหลายสื่อก็ยืนยันว่าไอ้ข่าวนี้เป็นข่าวที่สมาคมเนี่ย แจกมาเองครับลงไปในกลุ่มนั้นและทุกสื่อเนี่ยก็เอาไปลงนะครับเป็นการชี้แจงของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยผมไม่รู้หรอกครับแมสเซจสุดท้ายเนี่ยคุณคุยกับสโมสรยังไงเพราะผมจำได้ว่าตอนที่คุยเนี่ย มันยังไม่ได้มีมติว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนแต่สุดท้ายเนี่ยเราอ่านเกมไว้แล้วว่ามันจะมีรูปแบบนี้แน่แล้วคุณก็ไม่ได้บอกเขาแต่เริ่มต้นมันกลายว่าคุณจะมาบอกตอนที่โปรแกรมเลข2มันออกมามันก็เป็นประเด็นอยู่แล้วล่ะครับว่ามันน่าจะทำได้แบบทั้งฤดูกาลเพราะโปรแกรมซีเกมมันไม่ได้เพิ่งมาเริ่มบอกครับมันรู้อยู่แล้วว่ามันแข่งในช่วงเวลานี้คือถ้าทำอะไรเนี่ยอย่าละล้าละลังครับก็บอกไปเลยว่าจะทำยังไงแต่ว่าณตอนนี้พอปัญหามันเกิดแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณแชมป์พูดถูกเรื่องนึงก็คือต้องรับฟังสโมสรสมาชิกแต่ผมจะบอกไปเลยนะครับว่าอย่าให้เกิดเคสแบบนี้บ่อยเพราะมันเกิดมาตลอดครับทำไมต้องให้สโมสรสมาชิกออกมาต่อว่าสมาคม แล้วก็กลายเป็นว่าไทยลีกเองก็ต้องโดนด้วยกับการบริหารจัดการตรงนี้ผมก็หวังนะครับว่ามันจะเป็นความเข้าใจที่ตรงกันว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าซีเกมมันจะสำคัญไม่สำคัญแต่สุดท้ายเนี่ยมันสามารถทำงานคู่ขนานได้คุณอาจจะไม่ได้นักกีฬาให้ดีที่สุดแต่คุณสามารถเตรียมทีมได้และผมเชื่อว่าต่อให้เราไม่ได้นักกีฬาให้ดีที่สุดเราก็มีโอกาสจะไปถึงเหรียญทองได้ครับกับศักยภาพของผู้เล่นที่เรามีไม่ว่าคุณจะมองเป็นเวทีในการพัฒนาหรือเวทีเพื่อความสำเร็จอะไรก็ตามแต่เชื่อผมนะครับทุกอย่างมันมีความสำคัญและผมเห็นด้วยนะครับกับการที่คุณจะเน้นในซีเกมแต่คุณจะเน้นแบบไหนล่ะ คุณจะเน้นใช้เยาวชนไปเล่นคุณก็ทำไปกิจจลักษณะไม่ใช่คุณไปทำแบบที่ 2-3 วันซ้อมทีอย่างนั้นนะไม่รอดหรอกครับต่อให้เอาชุดหลักไปมันก็ตายแต่ตอนนี้ มาทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งเห็นแผนแล้วแต่อย่ากระทบกับสโมสรผมพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอย่าไปแตะสโมสรเขาเพราะเส้นทางของลีกอาชีพเขาต้องปล่อยนักกีฬามาให้คุณคุณต้องจัดสรรโปรแกรมให้มันดีครับโดยที่ไม่กระทบกับร่างกายเขาไม่กระทบกับทรัพย์สินของเขาซึ่งคือนักเตะและคุณได้นักเตะเขามาใช้โดยมีสภาพมันก็ happy กันทุกฝ่ายจัดโปรแกรมให้ดีพอคืนนักเตะกลับสู่สโมสรนักเตะต้องมีเวลาพักและมีเวลาซ้อมกับทีมที่เพียงพอเรื่องวันนี้อาจจะไม่มีจุดลงตัวหรอกครับแต่ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันอาจจะขอนักกีฬาบางสโมสรมาผมเชื่อว่าในรายชื่อ62คน ผมยังดูออกเลยว่ามันมีใครที่พร้อมจะเล่นเป็นชุดหลักๆได้บ้างคนไหนไม่มีเกมไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือหน้าที่ของสตาฟโค้ชจะเรียกมายังไงเพื่อให้ทุกคนไปทำร่างกายใครอยู่ในข่าย tier 1 tier 2 tier 3ผมไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายมันจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาหลังจากที่เคยเปลืองน้ำลายพูดไปแล้วในซีเกมรอบที่แล้วครั้งนี้กลายเป็นว่าต้องกลับมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วและมันกลายเป็นอลเวงในเรื่องของข่าวที่สุดท้ายเนี่ยอ้าวมันก็มาโป๊ะแตกเลยครับว่าข่าวมันก็ออกมาจากการแจกของทางสื่อของทางสมาคมเองนี่คือเรื่องที่แบบว่ามันตลกร้ายมากๆเลยนะครับและกลายเป็นเรื่องขายขำในท้ายคลิปตรงนี้แต่บางทีขำไม่ออกเหมือนกันยังไงเป็นกำลังใจให้ในการแก้ปัญหานะครับเปิดอกคุยกันให้มันชัดเจนเพื่อให้สโมสรไม่ส่งผลกระทบและแน่นอนสมาคมเองรับงบประมาณของภาครัฐอย่างกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติอย่างการกีฬาแห่งประเทศไทยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยผมก็เข้าใจมุมนี้แต่มันเลือกข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้เพราะสุดท้ายคุณอยู่ตรงกลางที่คุณรับผลประโยชน์จากทั้งสองฝั่งอยู่แล้วและต้องดำเนินการเพื่อให้ทุกฝ่ายพอใจให้ได้มากที่สุดทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับติดตามมาได้2ช่องทางนะครับ YouTube Think Curve คิดไซโค้งกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง Facebook ชื่อเดียวกันกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ